นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งกว้าง มีมดขยันกลุ่มหนึ่งที่ทำงานหาอาหารอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มดเหล่านั้นเก็บสะสมอาหารเพื่อเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ทุกวันพวกมดจะขนเมล็ดพืชและผลไม้กลับไปยังรังอย่างไม่หยุดพัก ในขณะเดียวกัน ตั๊กแตนที่ขี้เกียจตัวหนึ่งกลับใช้ชีวิตอย่างสบายใจ มันไม่สนใจที่จะเก็บอาหารเลย ตั๊กแตนเล่นดนตรีและร้องเพลงทั้งวันทั้งคืน โดยไม่กังวลเรื่องฤดูหนาวที่ใกล้เข้ามา เมื่อเห็นมดขยันทำงาน ตั๊กแตนก็หัวเราะเยาะและพูดว่า ทำไมพวกเจ้าต้องทำงานหนักขนาดนั้น มาสนุกกับข้าเถอะ ฤดูหนาวยังอีกนาน เจ้าจะทำงานไปทำไม มดตอบว่า พวกเราต้องเก็บอาหารไว้ในฤดูหนาว เมื่อถึงเวลานั้นจะไม่มีอะไรให้กินอีกเลย หากไม่เตรียมตัว พวกเราจะลำบากมาก ตั๊กแตนไม่ฟังและยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม สนุกสนานโดยไม่เตรียมตัวอะไรเลย เวลาผ่านไป ฤดูหนาวก็มาถึง อากาศหนาวเย็นและไม่มีอาหารเหลือให้กิน ตั๊กแตนเริ่มรู้สึกหิวโหยและเหนื่อยล้า มันจึงไปหามดเพื่อขออาหาร มันพูดกับมดว่า เพื่อนเอ๋ย ข้าหิวมาก ได้โปรดแบ่งอาหารให้ข้าบ้างเถอะ ข้าสำนึกแล้วที่ไม่ยอมเก็บสะสมอาหารไว้ มดตอบว่า พวกเราพยายามเตือนเจ้าแล้ว แต่เจ้ากลับไม่ฟัง ตอนนี้เจ้าต้องรับผลของการกระทำของตัวเอง ตั๊กแตนเศร้าและหิวโหย ต้องทนทุกข์จากการขาดแคลนอาหารตลอดฤดูหนาว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำงานอย่างขยันขันแข็ง และเตรียมตัวล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญ การไม่ประมาทและไม่ผลัดวันประกันพรุ่งจะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้